วันนี้เรามีวิธีออมเงินดีๆมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีออมเงินตามวันที่ค่ะ เป็นวิธีการออมที่ไม่ยากนะคะ ใครๆก็สามารถออมได้ เพราะว่าเป็นการออมด้วยจำนวนเงินที่ไม่มากค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าเราออมเงินตามวิธีการที่แชร์กันมา เช่น อย่างวันที่ 1 มกราคมออม 1 บาท กว่าจะถึงสิ้นปี นั่นแหละค่ะ แล้วก็คงไม่เหลือเงินสักบาท ทีนี้เรามีวิธีการออมที่ง่ายกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือออมตามวันที่นั่นเอง มีวิธีการยังไงมาดูกันค่ะ เริ่มจากเราต้องหาสมุด 1 เล่ม สมุดอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นสมุดที่เราใช้แล้วหรือเราซื้อใหม่เลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราค่ะ จากนั้นเราก็มาเขียนเลียนแบบปฏิทินเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ แล้วก็เขียนวันที่ตามปฏิทินจริงเลยค่ะ อย่างเดือนนี้เป็นเดือนตุลานะคะ เราก็จะเขียนกันจนถึงวันที่ 31 ตุลาค่ะ ทีนี้ใครอยากจะทำให้ครบ 1 ปีเลยก็ได้นะคะ อย่างปีหน้าก็เขียนไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้ อย่างปีนี้ก็เราก็เขียนไว้แค่จนถึงสิ้นปีนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ สมมุติว่าวันนี้วันที่ 1 เราก็หยอด 1 บาท วันที่ 2 ก็หยอด 2 บาท ไปจนถึงวันที่ 31 เราก็หยอด 31 บาทค่ะ ทีนี้ใน 1 ปีเราจะมีเงินเท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะ เดือนมกราคมนะคะ จะได้ 496 บาท กุมภาพันธ์ 406 บาท มีนาคม 496 บาทนะคะ เมษายน 465 ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขในแต่ละเดือนนะคะ ไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ รวมยอดทั้งปีก็จะได้ประมาณ 5,738 บาท นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะสนับสนุนการออมนะคะ อย่าลืมนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ